สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมขั้นตอนการหล่อปูนปลาสเตอร์ในวิชาทัศนศิลป์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีปูนปลาสเตอร์ แก้วพลาสติก น้ำเปล่า และก็แม่พิมพ์ค่ะ ตอนแรกตวงน้ำใส่แม่พิมพ์แล้วก็เทใส่แก้ว ตักปูนปลาสเตอร์ใส่ในแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่อ้อย้ำนะคะ ค่อยๆ ตักปูนอย่าเพิ่งคนละค่ะ ปูนกับระดับน้ำเท่ากันแล้วคนได้เลยค่ะ ค่อยๆเทปูนลงในแม่พิมพ์นะคะ หลังจากเทปูนใส่ในแม่พิมพ์แล้ว อย่าลืมบีบไล่ฟองอากาศออกจากส่วนต่างๆของแม่พิมพ์นะคะ
ชอบรอยยิ้ม ชอบนิสัย ชอบที่เธอไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเธอ ชอบแบบนี้ ไม่เปลี่ยนใจ
ทิ้งไว้สักพักแล้วลองจับดูถ้ารู้สึกว่าปูนมันเริ่มร้อนแล้ว
และฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปเหมือนกัน
แสดงว่าปูนเริ่มแข็งตัวแล้วให้เราค่อยๆลอกปูนออกจากแม่พิมพ์ได้เลยค่ะ
เพราะฉันจะทำทุกอย่าง
อ้อก่อนที่จะลอกให้เรานำปูนนะคะ
ให้เธอมีความสุข
ไปจุ่มในน้ำที่ผสมกับน้ำยาล้างจาน
ขอแค่เธอหยุด ฟังสักแป๊บหนึ่ง
จะช่วยให้เราเนี่ยลอกแม่พิมพ์ออกจากปูนได้ง่ายขึ้นค่ะ
จะคอยเป็นนาฬิกาจะบอกเวลาเธอทุกวัน จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด จะคอยเป็นผ้าห่ม จะคอยเป็นหมอนข้าง จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอนั้นอุ่นใจ
มาดูผลงานของพวกเรากันค่ะ
จะคอยเป็นคนดูแลเวลาที่เธอนั้นไม่สบาย จะคอยอยู่เคียงข้างกายส่งไลน์บอกเธอว่าฝันดี จะคอยเป็นบอดี้การ์ดจะยอมเป็นตัวประหลาด แล้วฉันจะไปตลาดไปซื้อผักกาดมาผัดให้กินแบบนี้เธอชอบไหม
ชอบรอยยิ้ม ชอบจริงไหม ที่บอกว่าฉันไม่เหมือนใคร เธอพูดจริงหรือเปล่า ชอบแบบนี้ ชอบตรงไห และฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอนั้นรักจริง เธอบอกเธอทำทุกอย่างให้ฉันมีความสุข โอเค โอเค งั้นเธอจะไม่ขึ้นใจ